สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนกฤต ศิริวงศ์ครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่ง ที่ผมคิดว่า คุณผู้ชายวัยผู้สูงอายุ หลายๆคนอาจจะเคยเจอมาบ้าง หรือกำลังเจอปัญหานี้อยู่ในตอนนี้ก็ได้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีคุณลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาที่คลินิกของผม ท่านอายุ หกสิบสี่ ปี สีหน้าดูเหนื่อยล้ามาก ตาคล้ำๆ เหมือนไม่ค่อยได้นอนหลับ พอนั่งลงแล้วก็บอกผมเลยว่า หมอครับ ผมนอนไม่หลับเลย ตื่นขึ้นมาปัสสาวะตั้ง หกถึงเจ็ด ครั้งต่อคืน ตอนกลางวันก็เหนื่อยตลอด แถมเรื่องกับเมียก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รู้สึกไม่มีแรงเหมือนเมื่อก่อนเลย ผมฟังแล้วก็เข้าใจนะครับว่าปัญหาแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณผู้ชายวัยผู้สูงอายุได้มากแค่ไหน ไม่ใช่แค่เรื่องการนอนหลับ แต่มันกระทบถึงความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก กระทบถึงความมั่นใจในตัวเอง และที่สำคัญคือคุณภาพชีวิตโดยรวมเลย หลังจากที่ผมตรวจร่างกายคุณลุงท่านนี้แล้ว ผมพบว่าท่านมีอาการต่อมลูกหมากโตเล็กน้อย แต่ยังไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัด สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อผมถามเรื่องการดื่มน้ำของท่าน ผมพบว่าท่านดื่มน้ำผิดวิธีมาตลอด ดื่มน้ำก่อนนอนเยอะมาก ดื่มทีละมากๆตอนหิว และที่สำคัญคือดื่มน้ำเย็นจัดตลอด ผมเลยบอกท่านว่า คุณลุงครับ ลองเปลี่ยนวิธีดื่มน้ำดูนะครับ ไม่ต้องกินยาอะไรก่อน แค่ปรับเวลาดื่มน้ำใหม่ ท่านก็ดูงงๆ บอกว่า แค่ดื่มน้ำเหรอหมอ มันช่วยได้จริงเหรอ หลังจากนั้น สาม สัปดาห์ ท่านกลับมาตรวจอีกครั้ง คราวนี้สีหน้าเปลี่ยนไปเลย ยิ้มแย้มแจ่มใส บอกว่า หมอครับ ตอนนี้ผมตื่นปัสสาวะแค่หนึ่งถึงสองครั้งต่อคืน นอนหลับสนิท ตื่นมาก็รู้สึกมีแรง และเรื่องกับเมียก็ดีขึ้นเยอะเลย เหมือนกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งนะครับ นี่คือผลลัพธ์จริงๆ ที่ผมเห็นในคลินิกตลอดการทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปีของผม วันนี้ผมเลยอยากจะแชร์วิธีการดื่มน้ำที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ชายวัยผู้สูงอายุทุกคน เพราะผมเชื่อว่าหลายๆ คนกำลังประสบปัญหาเดียวกันนี้ ก่อนอื่นเลย ผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่าทำไมการดื่มน้ำถึงสำคัญกับเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะ และเรื่องบนเตียงของผู้ชายวัยผู้สูงอายุ พอเราอายุมากขึ้น ต่อมลูกหมากของเราจะค่อยๆโตขึ้นตามธรรมชาติ นี่เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ปัญหาคือถ้าเราดื่มน้ำไม่ถูกวิธี มันจะทำให้ปัสสาวะเข้มข้นเกินไป กระตุ้นกระเพาะปัสสาวะมากเกินไป และที่สำคัญคือมันทำให้การไหลเวียนของเลือดในร่างกายไม่ดีพอ การไหลเวียนของเลือดนี่แหละครับ มันเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องบนเตียง ถ้าเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะสืบพันธุ์ได้ดี คุณก็จะรู้สึกมีแรง มีพลัง ทำงานได้ดี แต่ถ้าเลือดไหลเวียนไม่ดี ก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องความแข็งแรง ความอึด ความทนทาน มีงานวิจัยจาก Mayo Clinic ในอเมริกาบอกว่า การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม และเวลาที่เหมาะสมจะช่วยให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ช่วยให้กล้ามเนื้อรอบๆอวัยวะสืบพันธุ์ทุนแข็งแรงขึ้น และที่สำคัญคือช่วยลดการอักเสบของต่อมลูกหมาก แล้วเราดื่มน้ำผิดวิธีได้ยังไง ผมขอยกตัวอย่างที่ผมพบบ่อยมากในคลินิกนะครับ อันดับแรกเลย หลายๆคนชอบดื่มน้ำก่อนนอนเยอะมาก คิดว่าจะทำให้ไม่กระหายน้ำตอนกลางคืน แต่จริงๆแล้วมันกลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะบ่อยมาก ทำให้นอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับร่างกายก็ไม่ได้พักผ่อน ฮอร์โมนต่างๆทำงานไม่ปกติ พอเช้ามาก็รู้สึกเหนื่อย ไม่มีแรง อันที่สองหลายคนดื่มน้ำหลังกินข้าวทันที ทั้งๆที่อาหารยังไม่ทันย่อย นี่มันทำให้กระเพาะอาหารทำงานไม่เต็มที่ ดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดี โดยเฉพาะสารอาหารที่สำคัญต่อการสร้างฮอร์โมนเพศชาย เช่น สังกะสี โปรตีน วิตามินดี ถ้าร่างกายดูดซึมไม่ดี คุณก็จะไม่มีพลัง อันที่สามหลายคนรอจนกระหายน้ำมากๆ ถึงจะดื่ม แล้วก็ดื่มทีเดียวเยอะมาก นี่เป็นการทำร้ายไตและกระเพาะปัสสาวะของคุณเองนะครับ เพราะมันทำให้อวัยวะเหล่านี้ต้องทำงานหนักเกินไป ในระยะยาวจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ และอันสุดท้าย หลายคนชอบดื่มน้ำเย็นจัด โดยเฉพาะในประเทศร้อนๆแบบเมืองไทยของเรา แต่น้ำเย็นจัดนี่แหละ มันทำให้หลอดเลือดหดตัว ทำให้การไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่ดีพอ รวมถึงอวัยวะสืบพันธุ์ด้วย งานวิจัยจาก University of California พบว่าคุณผู้ชายที่ดื่มน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้องสม่ำเสมอ จะมีการไหลเวียนของเลือดดีกว่าคนที่ดื่มน้ำเย็นจัดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วตอนนี้คุณอาจจะถามว่า แล้วหมอเราควรดื่มน้ำยังไงถึงจะดีล่ะ นี่ไงครับ นี่คือสิ่งที่ผมใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปีในการรักษาคนไข้ และพบว่ามันได้ผลดีจริงๆ ผมเรียกมันว่า ห้า จังหวะทองของการดื่มน้ำสำหรับผู้ชายวัยผู้สูงอายุ จังหวะทองที่หนึ่ง คือตอนตื่นนอนตอนเช้า ประมาณ หกถึงเจ็ด โมงเช้า พอคุณลืมตาตื่นขึ้นมา ให้ดื่มน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้อง หนึ่งถึงสอง แก้วเลย ไม่ต้องรีบแปรงฟัน ดื่มน้ำก่อนเลย ทำไมล่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนเราไม่ได้ดื่มน้ำเลย ร่างกายขาดน้ำ เลือดจะข้นขึ้น การดื่มน้ำตอนตื่นนอน จะช่วยเจือจางเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ช่วยล้างสารพิษที่สะสมในกระเพาะปัสสาวะตอนกลางคืนออกไป และที่สำคัญมันจะช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดี คุณจะรู้สึกสดชื่น มีพลังตั้งแต่เช้า ผมมีคนไข้หลายคนบอกว่าแค่ทำอย่างเดียวนี้ พวกเขารู้สึกว่าตอนเช้ามีแรงขึ้นเยอะเลย บางคนบอกว่าแม้แต่เรื่องตอนเช้ากับคู่ครองก็ดีขึ้นด้วย เพราะร่างกายได้น้ำเลือดไหลเวียนดี จังหวะทองที่สอง คือช่วงกลางเช้า ประมาณ เก้าถึงสิบ โมง ช่วงนี้ร่างกายของเราเริ่มทำงานเต็มที่แล้ว ต้องการน้ำเพื่อช่วยในการเผาผลาญอาหาร การสร้างพลังงาน ให้ดื่มน้ำอีก หนึ่งถึงสอง แก้ว แต่อย่าดื่มทีเดียวเยอะนะครับ ดื่มทีละน้อยๆ จิบไปเรื่อยๆ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายอยู่ในระดับสูง ถ้าคุณดื่มน้ำพอเพียง ร่างกายจะสามารถใช้ฮอร์โมนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะรู้สึกมีแรง มีพลัง กระปรี้กระเปร่า จังหวะทองที่สาม คือก่อนกินข้าวเที่ยงประมาณ สิบเอ็ด โมงครึ่ง ให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วประมาณ สามสิบ นาที ก่อนกินข้าว ทำไมต้องก่อนกินข้าว เพราะว่าน้ำจะช่วยเตรียมกระเพาะอาหารให้พร้อมรับอาหาร ช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น โดยเฉพาะโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่สำคัญต่อการสร้างกล้ามเนื้อและฮอร์โมนเพศชาย แต่จำไว้นะครับ อย่าดื่มน้ำขณะกินข้าวหรือหลังกินข้าวทันที รอสักพัก หนึ่ง ชั่วโมงก่อนดื่มน้ำ เพื่อให้อาหารย่อยได้อย่างสมบูรณ์ คุณจะดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ ร่างกายจะได้พลังงานเต็มร้อย จังหวะทองที่สี่ คือช่วงบ่ายประมาณ สามถึงสี่ โมงเย็น ช่วงนี้หลายคนจะรู้สึกเหนื่อย อ่อนเพลีย เพราะร่างกายทำงานมาทั้งวันแล้ว การดื่มน้ำในช่วงนี้จะช่วยฟื้นฟูพลังงาน ช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือ มันจะช่วยเตรียมร่างกายสำหรับกิจกรรมยามเย็น ผมมีคนไข้หลายคนบอกว่า ตอนแรกพวกเขามักจะรู้สึกเหนื่อยมากช่วงเย็นไม่มีแรงทำอะไร แต่พอเริ่มดื่มน้ำสม่ำเสมอในช่วงบ่าย พวกเขารู้สึกว่ายามเย็นมีพลังขึ้นเยอะ แม้แต่เรื่องความสัมพันธ์กับคู่ครองก็ดีขึ้นด้วย จังหวะทองที่ห้า และสุดท้ายคือช่วงเย็นตรู่ประมาณหกโมงเย็น หลังกินข้าวเย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงให้ดื่มน้ำอีก หนึ่งแก้ว แล้วหลังจากนั้นให้ลดปริมาณการดื่มน้ำลงโดยเฉพาะหลังแปดโมงเย็น ให้ดื่มน้ำแค่เมื่อจำเป็นจริงๆและดื่มทีละน้อยๆนี่เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณ ไม่ต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะบ่อย ในตอนกลางคืน คุณจะได้นอนหลับสนิท ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็จะรู้สึกสดชื่น มีพลัง ทั้งห้าจังหวะทองนี้ ถ้าคุณทำสม่ำเสมอคุณจะได้น้ำประมาณ แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ชายวัยผู้สูงอายุ แต่ผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแนวทางทั่วไป ถ้าคุณมีโรคประจำตัว เช่น โรคไต โรคหัวใจ หรือมีอาการบวม ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ เพราะแต่ละคนมีสภาพร่างกายที่แตกต่างกัน ตอนนี้ผมอยากจะพูดถึงคำถามที่ หลายคนส่งข้อความมาถามผมนะครับ คือเรื่องของการหลั่งล่าช้า หรือตอนมีเพศสัมพันธ์แล้วอวัยวะยังแข็งแรงดี แต่น้ำอสุจิไม่ออก เรื่องนี้เป็นอาการที่พบได้บ่อยในผู้ชาย วัยผู้สูงอายุนะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยมีหลายอย่าง อันดับแรกเลย อาจเป็นเพราะระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอร์ลดลง นี่เป็นเรื่องปกติตามอายุ แต่ถ้าลดลงมากเกินไป ก็จะส่งผลต่อการทำงานของระบบสืบพันธุ์ อันที่สองอาจเป็นผลข้างเคียงจากยาบางชนิด เช่น ยาลดความดันโลหิต ยาแก้ซึมเศร้า ยาแก้แพ้บางชนิด ถ้าคุณกินยาพวกนี้อยู่ ควรปรึกษาแพทย์ว่ามีทางเลือกอื่นหรือไม่ อันที่สามอาจเป็นเพราะต่อมลูกหมากโต กดทับท่อน้ำอสุจิทำให้การหลั่งไม่สมบูรณ์ หรืออาจมีการอักเสบของต่อมลูกหมาก อันที่สี่ และนี่เป็นสาเหตุที่หลายคนมองข้าม คือการขาดน้ำเรื้อรัง เมื่อร่างกายขาดน้ำ การผลิตน้ำอสุจิก็จะลดลง ความเข้มข้นของน้ำอสุจิก็จะเปลี่ยนไป และการหลั่งก็อาจจะไม่สมบูรณ์ การดื่มน้ำแบบ ห้า จังหวะทองที่ผมบอกไปจะช่วยแก้ปัญหาการขาดน้ำได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ต่อมลูกหมากและอวัยวะสืบพันธุ์ทำงานได้ดีขึ้นด้วย แต่ถ้าคุณทำตามแล้ว สามถึงสี่ สัปดาห์แล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น ผมแนะนำให้มาพบแพทย์นะครับ เพราะอาจจะมีสาเหตุอื่นที่ต้องตรวจเพิ่มเติม อาจจะต้องเช็คระดับฮอร์โมน ตรวจต่อมลูกหมาก หรืออาจจะต้องปรับยาที่กินอยู่ ผมอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับคุณผู้ชายวัยผู้สูงอายุ นั่นคือการดูแลสุขภาพโดยรวม การดื่มน้ำอย่างถูกวิธีเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คุณควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ แม้แค่เดินเร็วๆ วันละ สามสิบ นาทีก็ช่วยได้มาก การออกกำลังกายจะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ช่วยให้ระดับฮอร์โมนสมดุล และช่วยให้คุณมีพลังมากขึ้น คุณควรทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่อุดมด้วยสังกะสี เช่น หอยนางรม ถั่ว เนื้อสัตว์ ไข่ อาหารที่มีวิตามิน อี เช่น อัลมอนด์ ทานตะวัน และอาหารที่มีโอเมก้า สาม เช่น ปลาทะเล คุณควรนอนให้เพียงพอ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน เพราะระหว่างนอนหลับนั่นแหละ ร่างกายจะสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ถ้าคุณนอนไม่พอ ระดับฮอร์โมนก็จะลดลง และที่สำคัญ คุณควรลดความเครียด ความเครียดเป็นศัตรูตัวฉกาจของฮอร์โมนเพศชาย เมื่อคุณเครียด ร่างกายจะสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลมากขึ้น ซึ่งจะไปขัดขวางการทำงานของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ผมมีคนไข้อีกท่านหนึ่ง อายุ หกสิบเจ็ด ปี มาปรึกษาเรื่องเดียวกัน ท่านบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองแก่ลงทุกวัน ไม่มีแรงทำอะไร ไม่กล้าที่จะทำอะไรกับเมีย กลัวจะทำไม่ได้ กลัวจะผิดหวัง ผมฟังแล้วเข้าใจความรู้สึกท่านมาก เพราะผมเห็นคนไข้หลายร้อยคนที่มีความรู้สึกแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องร่างกาย แต่มันเป็นเรื่องจิตใจด้วย ผมเลยบอกท่านว่า คุณลุงครับ อายุมันเป็นแค่ตัวเลข สิ่งสำคัญคือเราดูแลตัวเองอย่างไร ผมมีคนไข้อายุ เจ็ดสิบ กว่ายังแข็งแรงดี มีชีวิตคู่ที่ดี เพราะท่านดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับ เริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อน คือการดื่มน้ำ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนท่านกลับมาพบผมอีกครั้ง คราวนี้ท่านยิ้มกว้าง บอกว่า หมอครับ ชีวิตผมเปลี่ยนไปเลย ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าแค่ดื่มน้ำจะได้ผลขนาดนี้ แต่มันได้ผลจริงๆ ผมตื่นปัสสาวะน้อยลง นอนหลับสนิท ตื่นมามีแรง และที่สำคัญคือ เมียผมก็มีความสุขขึ้นด้วย เรื่องราวแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกว่า งานที่ผมทำมันมีคุณค่า การที่ได้ช่วยให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรักอาชีพนี้ ตอนนี้ผมอยากจะท้าทายคุณที่กำลังดูอยู่นะครับ ผมอยากให้คุณลองทำตามวิธีการดื่มน้ำ ห้า จังหวะทองนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ทำไมต้อง ยี่สิบเอ็ด วัน เพราะงานวิจัยบอกว่าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันในการสร้างนิสัยใหม่ ถ้าคุณทำได้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน มันจะกลายเป็นนิสัยประจำของคุณ คุณจะทำมันอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องบังคับตัวเอง ผมอยากให้คุณจดบันทึกผลลัพธ์ด้วยนะครับ จดว่าคุณตื่นปัสสาวะกี่ครั้งต่อคืน จดว่าคุณรู้สึกมีพลังมากขึ้นหรือไม่ จดว่าคุณรู้สึกอย่างไรในแต่ละวัน แล้วหลังจาก ยี่สิบเอ็ด วัน ผมอยากให้คุณมาแชร์ผลลัพธ์ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ บอกผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง คุณรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณมีคำถามอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดื่มน้ำ เรื่องสุขภาพระบบทางเดินปัสสาวะ เรื่องสุขภาพเพศของผู้ชาย หรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สามารถถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคำถาม และถ้าคุณอายุที่จะคอมเมนต์สาธารณะ คุณสามารถส่งข้อความส่วนตัวมาหาผมได้ ผมเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องที่หลายคนไม่สบายใจที่จะพูดในที่สาธารณะ ผมจะรักษาความลับของคุณอย่างเคร่งครัดครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณ ถ้าคุณมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เป็นผู้ชายวัยผู้สูงอายุและกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ ช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้พวกเขาด้วยนะครับ เพราะหลายคนอายที่จะมาหาหมอ หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องปกติของอายุมาก หลายคนยอมทนอยู่กับปัญหา แต่จริงๆแล้วปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ครับ และการแก้ไขมันไม่จำเป็นต้องยุ่งยาก ไม่จำเป็นต้องใช้ยา เริ่มจากสิ่งง่ายๆ อย่างการดื่มน้ำอย่างถูกวิธีก็ได้ผลแล้ว ผมทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปี ได้เห็นคนไข้หลายพันคน ผมเห็นคนที่มีปัญหาแล้วมาหาทางแก้ไข พวกเขาได้รับชีวิตที่ดีกลับคืนมา ได้รับความมั่นใจกลับคืนมา ได้รับความสุขกลับคืนมา ผมเชื่อว่า คุณก็ทำได้เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหามานานแค่ไหนมันไม่สายเกินไปที่จะเริ่มดูแลตัวเองและอย่าลืมนะครับว่าการดูแลสุขภาพมันไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเองแต่มันเพื่อคนที่คุณรักเพื่อครอบครัวของคุณ เมื่อคุณแข็งแรงคุณก็จะมีเวลาให้กับคนที่คุณรัก คุณจะมีพลังที่จะทำสิ่งที่คุณอยากทำ คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตอีกอย่างที่ผมอยากจะย้ำถ้าคุณมีอาการผิดปกติอย่างอื่นเช่นปัสสาวะเป็นเลือดปวดตอนปัสสาวะมาก มีก้อนผิดปกติ หรือน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทราบสาเหตุ ให้รีบมาพบแพทย์นะครับอย่ารอเพราะบางอาการอาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงที่ต้องรักษาเร็วแต่ถ้าอาการของคุณเป็นแค่เรื่องทั่วไปเช่นตื่นปัสสาวะบ่อย รู้สึกเหนื่อยไม่ค่อยมีแรง ลองเริ่มจากการปรับเปลี่ยนวิธีการดื่มน้ำดูก่อนครับมันเป็นวิธีที่ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงและที่สำคัญคือไม่ต้องเสียเงินสุดท้ายนี้ ผมอยากจะสรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับ จำห้าจังหวะทองของการดื่มน้ำจังหวะที่หนึ่งตอนตื่นนอนเช้า หกถึงเจ็ดโมง ดื่มน้ำอุ่น หนึ่งถึงสอง แก้วจังหวะที่สองกลางเช้า เก้าถึงสิบโมงดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วจังหวะที่สาม ก่อนกินข้าวเที่ยง สามสิบนาทีประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ดื่มน้ำหนึ่งแก้วจังหวะที่สี่ ช่วงบ่าย สาม ถึงสี่โมงดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วจังหวะที่ห้าหลังกินข้าวเย็น หนึ่งชั่วโมงประมาณหก โมงเย็นดื่มน้ำหนึ่งแก้ว แล้วหลังจากนั้นลดการดื่มน้ำลงทำแบบนี้ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วย และอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพราะผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับสุขภาพผู้ชายวัยผู้สูงอายุอีกเรื่อยๆวิดีโอหน้าผมจะมาพูดเรื่องการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ชายวัยหกสิบปีขึ้นไป เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและพลังชีวิต อย่าพลาดนะครับสุขภาพดีครับทุกคน จงมีชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขครับ